ครับทราบข่าวว่าเอายาฟู่มาฉีดกับไทรเกาหลี
ครับผม
อยากรู้ว่าตอนฉีดทีแรกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ รู้สึกว่ามันจะเขียวขึ้น
เออขึ้นไม่เหลืองเหมือนตอนใส่ปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยมันเขียว
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แต่พอหมดปุ๋ยมันก็เหลืองแต่พอฉีดยาฟู่ไปมันเขียวแล้วมันยังไม่เหลือง
เหลือง ยังไม่เหลือง
เออ จะเอ สวัสดีครับผมผมธัญญบุญเสริมอ่อนเพชรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่จังหวัดนครนายกอยู่กันที่อำเภอองครักษ์ครับผมวันนี้ผมมาบุกเขาเรียกว่าสวนพันไม้ครับใหญ่มากสวนพันไม้ที่นี่นี่เนื้อที่หลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะครับมาตามหาเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ทำพันไม้แล้วเอายะฟู่ของเราไปใช้ทราบข่าวว่าใช้แล้วประทับใจเขาเป็นใครใช้ยังไงไปดูกันครับ และนี่คือเจ้าของสวนพันไม้แห่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่อะไรเอ่ย
วันชัยครับ
คุณพี่วันชัยเป็นเจ้าของพันไม้นี่สวนพันไม้อะไรครับ
ครับผม ไม้ไทรเกาหลีครับผม
ไทรเกาหลีนะครับทราบข่าวว่าเอายาฟู่มาฉีดกับไทรเกาหลี
ครับผม
อยากรู้ว่าตอนฉีดทีแรกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันก็เหลืองอะครับ เหลืองเหลือง
คือทีแรกมันเหลือง
ครับ
มันเหลืองก็เลยเอายาฟู่มาฉีด
ใช่
มันปลูกไปได้ประมาณกี่วันแล้วมันเหลือง
ก็มันก็ มันหมดปุ๋ยมันก็จะเหลือง
หมดปุ๋ยก็เหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็เอายาฟูมาฉีด
ฉีดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็รู้สึกว่ามันจะเขียวขึ้น
เออพอปกติเนี่ยจะต้องพอถ้าเกิดมันเหลืองมันก็ต้องใส่ปุ๋ยต่อ
ใช่ครับ
แต่รอบนี้พอฉีดยาฟูไปยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ใช่ ยัง ยังไม่ได้ใส่เลย
แล้วมันเหลืองไหมดูแล้ว
ดูแล้วมันก็เขียวขึ้น
มันก็เขียวขึ้นไม่เหลืองเหมือนตอนใส่ปุ๋ย
ใช่ ใช่ครับ
คือใส่ปุ๋ยมันเขียว
ครับ
แต่พอหมดปุ๋ยมันก็เหลืองแต่พอฉีดยาฟูไปมันเขียวแล้วมันยังไม่เหลือง
เหลือง ยังไม่เหลือง
เออแสดงว่าดีขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง
ครับผม
ดูแล้วต้นมันแข็งแรงกว่าเดิมไหม
ก็น่าจะดีกว่าเดิม
น่าจะดีกว่าเดิม
ครับผม
แล้วมันแตกใบได้ดีกว่าเดิมไหม
แตก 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 แตก
แล้วเขียวงามกว่าเดิมไหม
ครับ
ใบใบมันสวยกว่าที่ใช้ปุ๋ยธรรมดาไหม
ใช่ใช่ใบเงา
ใบเงากว่า
ครับ
ครับคือมันจะแตกต่างกันเลยถ้าเราใช้ปุ๋ยเนี่ยมันจะเขียวอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ฉีดยาฟูไปมันก็จะเขียวอีกอย่างหนึ่งแต่มันจะเขียวเงาเขียวสวยกว่าเอออันนี้ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
ใช่ครับ ครับผม ครั้งเดียว
ฉีดไปครั้งเดียวเห็นผลเลย
ใช่ ใช่ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้มั้ง
เออ อ่าทั้งหมดนี่มีกี่ไร่ครับ
ครับ สองครับผม
สองไร่พื้นที่สองไร่นี่ประมาณกี่ต้น
อืม จากนี่ไปนี่ประมาณ รวมเกือบเกือบสองหมื่นต้น
เกือบเกือบสองหมื่นต้นโอ้โหพื้นที่สองไร่ปลูกไปเกือบสองหมื่นต้น
ใช่
แล้วถ้าหากว่าใครที่อยากได้จะเข้ามาซื้อที่สวนเลยได้ไหมครับ
นี่หนึ่งสิบกว่าต้น ได้ครับผม
อ้าวถ้างั้นฝากบอกเบอร์ไว้หน่อยครับว่า
ครับ
ใครสนใจพันไม้อยากได้พันอะไรอยากได้ต้นขนาดไหน
ครับผม
โทรเข้ามาหาคุณพี่ได้เลยที่เบอร์
ครับผม ศูนย์หกสี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผม
ครับสวนอะไรนะ
สวนวันชัยครับ
สวนวันชัยนะครับใครอยากได้นะเข้ามาซื้อถึงไร่ถึงสวนได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่เอาพันไม้ไปหรือว่าจะเอาไปขายต่อหรือจะเอาไปส่งต่อก็ตามนะครับถ้าหากว่าอยากจะแบ่งซื้อยะฟู่จากคุณพี่วันชัยไปก็ได้นะและเดี๋ยวจะเอาให้คุณพี่วันชัยไว้
ครับผม ครับผม
ใครซื้อต้นไม้และอยากได้ยาฟู่ก็เอาไปเลย
ครับ
เผื่อลูกค้าเขาจะเอาไปฉีดต้นไม้ที่บ้านก็ให้เขาซื้อต่อจากคุณพี่ไปได้เลยนะครับแล้วพอคนที่เอาไปใช้แล้วเขาจะรู้เองว่าต้นไม้เนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าเดิมมันจะเห็นผล
ครับครับผม
รวดเร็วมากเพราะว่าถ้าหากว่าเราฉีดทางใบปุ๊บฉีดไปแค่วันเดียวมันจะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าขนส่งออกไปต่างจังหวัดมันจะทำให้ต้นไม่โทรมด้วย
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่เอาออกไปจากไร่ตรงนี้แล้วจะสังเกตเห็นว่าต้นมันจะไม่ค่อยโทรม
ครับ
เพราะว่ามันจะแข็งแรงกว่าเดิมแล้วเขาเรียกว่าโครงสร้างของลำต้นมันจะแข็งแรงกว่าเดิมด้วยถ้าปกติแล้วเราใส่ปุ๋ยเฉยๆมันก็แค่จะงามให้เราเห็นแต่ตัวโครงสร้างมันจะไม่ได้แข็งแรง
ใช่ งาม พักหนึ่ง ครับ
แต่หลังจากที่ฉีดยาฟู่ไปเราจะสังเกตเห็นได้ว่าโครงสร้างมันจะแข็งแรง
ครับ
ต้นมันจะแข็งแรงกว่าเดิมนะคราวนี้ลองดูครับว่าการขนส่งออกไปต่างจังหวัดหรือว่าการเคลื่อนย้ายออกไปเนี่ยต้นมันจะยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่เราเชื่อว่าต้นมันจะแข็งแรง
ครับ
มันจะไม่โทรมเหมือนที่ที่ผ่านมานะครับก็อยากให้พี่วันชัยลอง ลองสังเกตดู
ครับ
เนาะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่วันชัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ เปิดใจ ทดลองเอายาฟู่มาฉีดกับพันไม้อันนี้เขาเรียกไซอะไรครับ
ไทยเกาหลี
เขาเรียกไซเกาหลีนะครับถ้าต้นเล็กๆประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยจากสวนเนี่ยขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเมตรประมาณห้าสิบห้าหกสิบบาท
โดยประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทนะครับใครสนใจ
ครับผม
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
ทำพันไม้ต้องใช้ยะฟู่ใช้ยะฟู่แล้วพันไม้แข็งแรงทนทานทนแล้งทนได้ทุกสภาวะอากาศขนส่งใกล้ไกลไปได้หมดใครทำพันไม้ลองใช้ยะฟู่